สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับสาระการอนุรักษ์พลังงาน โครงการสร้างขุมกำลังบุคลากรด้านการอนุรักษ์พลังงาน หรือ Building Energy Awards of Thailand 2010 หรือว่า Beat2010 นั่นเองครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัย Assumption ครับ
ตึก CL เนี่ยครับที่เราเลือกเข้าร่วมโครงการนี้ เพราะว่าเป็นตึกที่ สร้างตอนแรก แล้วก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของมหาวิทยาลัย แล้วก็เป็นตึกที่มีการใช้พลังงานค่อนข้างมากนะครับอันประการที่ 1 ประการที่ 2 แล้วก็มีการเปิดดำเนินการที่มีความชัดเจนแน่นอนนะครับ ก็เลยเอาตึกนี้ซึ่งมีทั้งห้องเรียนมีทั้งห้องสมุดมีทั้ง สำนักงานนะครับเป็นตึกที่เราคิดว่า ถ้าตรงนี้สำเร็จนะครับก็จะเป็น Pioneer Project สำหรับตึกอื่นๆต่อไป
อาคารนี้มีหอผึ่งน้ำเย็นสำหรับเครื่องปรับอากาศแต่เพราะพื้นที่ที่จำกัดทำให้ลมร้อนบางส่วนถูกดูดกลับมายังแผงครีบระบายความร้อน ซึ่งครีบระบายความร้อนก็มีสภาพเก่า และเป็นแบบ PVC ธรรมดา ไม่สามารถทนต่ออุณหภูมิที่สูงได้ จึงทำให้การระบายความร้อนไม่ดีตามไปด้วย จึงได้ติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิอากาศ ระบบตรวจวัดอุณหภูมิน้ำระบายความร้อน ระบบ VSD ควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์พัดลมหอผึ่งน้ำเย็น และปรับปรุงครีบระบายความร้อนทั้ง 4 ชุดทำให้ประสิทธิภาพการระบายความร้อนดีขึ้นจากเดิม ช่วยลดการใช้พลังงาน ช่วยกันอนุรักษ์พลังงานอย่างนี้ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้กำลังใจน้องๆชาว ABAC ก็เข้าไปโหวตกันได้ที่ www.b2010.net ครับ Beat2010 การแข่งขันอาคารอนุรักษ์พลังงานครั้งแรกของประเทศไทย ร่วมรายงานผลการตรวจสอบและประเมินผลประหยัดด้านพลังงานโดย กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี